สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า mark3 ครับนะไอ้หนุ่มซามูไร ไอ้หนุ่มแดนปลาดิบครับนะ25 ปียังแจ๋วครับนะ ซื้อมา500,000 ทำหมดไป200,000ครับเสร็จระบบใหม่ ตัวนี้120ครับ120เต็มครับนะ SK 120-1 ทำสีเอง เปลี่ยนเอวใหม่ จัดจานในย่านนี้ครับนะ เหมาขุดสระ 8,000 ครับนะ เล่นตั้งแต่เช้าเลย <laughs> เปิดบอใหม่ก็อาจจะ คือเพิ่งประเดิมครับนะ อาจจะยังไม่ค่อยเก่ง ดูระบบแล้วก็ไฟฟ้าเต็มครับนะคันนี้ CBD 1ครับนะ เทอร์โบ แอร์เย็น ช่วงล่างเต็มครับนะเฟรมไม่มีผุ เมื่อกี้เจอปลาไหลไปตัวหนึ่งครับนะ เดี๋ยวดูว่าจะมีปลาไหลไหม ได้อีกสัก 2-3 ตัวนี่ ต้มเป็ดเลยพี่น้องเอ้ย จวดมือแรงนี่แหละเนาะ มีสายแยกแล้วก็ชุดคีบไม้ก็มีครับนะ แต่ว่ารู้สึกว่าแกจะถอดออกนะ ก็ยังอยู่ครับอยู่ข้างในครับนะ มีชุดปั๊มคีบไม้ด้วยครับนะ โอ้อาจจะขุดยัง ไปเรื่อยๆครับนะ อีกสัก <laughs> ประมาณอีก3 ชั่วโมงครับนะ น่าจะจบ เดี๋ยวแต่งครับนะ ความร้อนปกติก็ถือว่าโอเคครับนะ ปั๊มก็ หอนเป็นธรรมดา ดูผลงานผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับนะ โอ้ข้างล่างนี่ไม่มีน้ำออกครับนะ กูจะตั้งมุมกล้องตรงไหน ตรงนี้ครับนะ ค่อยๆขูดไปครับนะ บูมอาร์มมีแผ่นเหล็กพิเศษครับนะ มีสายแยกให้พร้อมเลย ปุงกี5 ฟันครับนะ ประมาณ 0.5 ลูกบาศก์เมตรครับนะ ปุงกีไม่ใหญ่ครับนะ เจ้า Mark II Mark III โอ้ ระบบใช้ได้เลยครับนะ ลองมาตั้งแต่4 โมงเช้ายัน บ่าย 2นะครับตอนนี้ บอกว่าทำสีไปซื้อสีมาหมด 3,000 เองครับนะ เก่งครับเก่ง โรลเลอร์6ตัว carrier 1ตัวใบแท็ก60 เซนครับนะ โอ้ลืมบอกน้ำหนัก น้ำหนักประมาณ 12 ตันครึ่งครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 อีซูซุ 4 สูบเทอร์โบครับนะ อยู่ประมาณ 85 แรงม้า ซื้อมา 500,000 ซ่อมหมดไป 200,000 อยู่หมัดเลยครับนะ อยู่หมัด ประเดิมด้วยงานเหมาครับนะขุดเปิดบ่อตรงนี้ <laughs> บ่อเก่า 8,000 บาท แม่สบายใจเลย เติมน้ำมันนี่1,000 เดียวครับนะ เอาไม้ออกครับนะห้ามฝังเดี๋ยว เจ็บในร่างกายครับนะ บางทีก็เวลาเรา ทำรถขุดจะไปฝังตอไม้หรือว่าต้นไม้ หรือว่าแก่นไม้ครับนะเราฝังอาจจะ เดี๋ยวอาจจะ เจ็บท้องปวดท้องก็หาสาเหตุไม่เจอครับนะ ห้ามนะครับ สิ่งที่ควรห้ามจริงๆผมรีวิวเนาะ วันนี้บอกสิ่งที่ควรห้ามเวลาทำรถขุดเนาะ ก็อาจจะจุด ธูปสัก16 ดอกครับนะเพื่อบอกเจ้าที่ครับนะ แล้วก็ เส้นอาจจะเหล้าขาวหรือว่าน้ำแดงน้ำส้มครับนะขวดเล็กๆบอกเจ้าที่เจ้าทางขอขมา ลาโทษเจ้าแม่ธรณีครับนะ ก็ เวลาเจองูห้ามเลยครับนะห้ามไปทำร้ายเขา นะครับห้ามไปเอาปุงกีหรือว่าทุบ ให้เขาตายครับนะไม่ได้ครับนะ งูต้องปล่อยครับนะ ว่าเราแต่ว่าปลาลงปลาไหลปลากินได้ครับนะกบเขียดกินได้ แต่ว่างูนี่ห้ามเลยครับนะ นะครับกรณีเราไปขุดสระคนเดียวนี่ครับนะ เจอก็ปล่อยเขาไป หรือเจอก็อุ้มเขานะอุ้มเขาไปทิ้งฝั่งโน้นครับนะให้เขาเลื้อยไปที่อื่นครับนะ ครับแต่ว่าถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นทีมนี่มดแดงนะ มดแดงผึ้งครับนะ เป็ดอะไรพวกนี้นะครับนะ ห้ามครับนะห้ามเอาไปกิน นะครับห้ามแย่ไข่มดแดง นะครับ ถือว่าเอาเป็ดไปทำที่บ่อครับกินด้วยกันก็อาจจะ มีปัญหาแตกแยกกันได้ครับนะ มดแดง เป็ด ผึ้งมิ่มพวกนี้ครับนะ ผู้หญิงอะไรอย่างนี้ครับนะ ห้ามเอาเข้าบ่อครับนะ ไม่ดีครับไม่ดี แล้วมีอะไรอีกเนาะ งูเนาะงูก็บอกแล้วนะ ถือว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ห้ามมองข้ามครับนะ โอ้ ยอมรับว่านิ่มดีครับนะนิ่งดีนิ่งดี เครื่องนิ่งมากครับนะ ยกเอวเชียงกงมาเลยครับนะ เห็นผู้ใหญ่บอกว่ามีเอวครับนะ เอวที่เปลี่ยนขายประมาณ 10,000 ครับนะท่านใดที่เอาไป ซ่อมยังสวยครับนะยังสวยอยู่ เอาไปพอกไปซ่อมได้ครับนะ ขายอยู่ 10,000 ครับ 10,000 บาทนะ ลองมาคุยน่าจะต่อได้อยู่ 8-9 พันนะ เสร็จระบบแล้วก็ ใช้ได้ครับนะกลับมาภาคใหม่ โอเคก็ซ่อมหมดไป 200,000 นี่ใช้เวลา3 เดือนครับนะ กว่าจะออกงานได้ ก่อนจะมาเป็น Mark 3 นี่ก็ ถือว่าได้รับความนิยมครับนะ มี serial ต่ำจน serial สูงครับนะ เป็นหมื่นก็มี นะครับ จะมีแบบ control ชนใด control สั้นหมดครับนะ ถ้า Mark II ก็ Mark II กับ Mark 3 สีจะต่างกันครับนะ Mark II ก็ SK045 เนาะ Mark II ใช้เครื่องบล็อกเดียวกันครับนะ ปั๊มก็ ตัวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าให้เล่นของแข็งเห็นว่า Mark II จะแข็งกว่าครับนะ พอเป็น Mark 3 แล้ว Mark 5 นะ Mark 5 Mark 5 Super Mark 6 เนาะ Mark 6 มาเป็น Mark 8 เอ้าจังไดล่ะ โอ้ ไปบอกน้องก่อนว่า แต่งหน่อยแต่งหน่อย มันบ่ตรงมันบ่ตรงมันเบี้ยว พูดอีก <laughs> ฝีมือเริ่มดีขึ้นครับนะ ถามว่าผู้ใหญ่ขายไหม800,000ขายไหม บอกขายบอกขายว่าสั่นเอาไว้ทำมาหากิน เฟรมไม่มีผุครับนะ เจอปลาไหลตัวเดียวครับนะ เดี๋ยวดูผลงานเนาะ นี่ครับสระตรงนี้ครับได้นิดนึง นี่ครับ เป็นญาติๆกันก็ไม่ต้องสวยเท่าไหร่ครับนะเป็นการลองรถไปในตัว สนใจก็ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับมีให้ดูหลากหลาย วันนี้จับรถ เก่าให้พี่น้องได้ดูครับนะ ซื้อมา500,000เซ็ตระบบไป200,000กลับมาภาคใหม่ครับนะ ก็ถือว่าเอาอยู่หมัดเหมือนกันครับนะ แต่ก็ต้องตามต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เทสกันแค่4 ชั่วโมงย่างเข้า5 ชั่วโมงครับนะ สนใจเข้าดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลายครับนะทั้งสาระเฮฮาปาร์ตี้ไปครับนะ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ หรือว่า 0982723752 ครับนะ ปรึกษาได้ปรึกษาได้ครับเรื่องทำมาหากิน นะครับ 13 นาทีเดี๋ยวจะยาวไปโหลดวิดีโอช้าครับเอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ